ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือถนนนะครับ เป็นถนนเส้นหลักของตัวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยฮะ อำเภอด่านซ้ายเนี่ยมีความสำคัญตรงที่เป็นสถานที่จัดงานผีตาโขนทุกปีนะครับ ประมาณช่วงหน้าฝนกลางปีนะฮะ ก็ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยคือถนนเส้นหลักที่เป็นเส้น จัดงานขบวนแห่ผีตาโขนนะครับ ขบวนผีตาโขนจะผ่านตรงเส้นนี้นะครับ ด้านเห็นทางนี้คือเป็นตลาดนะครับ ด้านนู้นเป็นไปรษณีย์ครับ ก็จะผ่านมาตรงนี้ตลอดนะครับ ตลอดเส้นนี้ฮะ ถ้าใครเข้ามาเส้นตรงนี้ไม่ได้เนี่ย มันจะมีเส้นขนาน อ้อมไปด้านหลังนะครับ แล้วก็เข้ามาได้ร่วมงานได้งานผีตาโขนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนั่งรถผ่านนะครับ ให้เห็นบรรยากาศว่า ตัวอำเภอด่านซ้ายเนี่ย จังหวัดเลยเนี่ยเป็นยังไงครับ ครับ เนื่องจากเสียงลมมันค่อนข้างจะดังนิดหน่อยนะ ผมก็เลยจะตัดเสียงออกไปครับ ก็ยังไงก็ดูกันต่อ รถเนี่ยจะวิ่งผ่านตัวเมืองอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ไปที่ถนนเส้นหลักที่อยู่นอกเมือง แล้วถนนเส้นหลักนั้นน่ะ จะออกไปที่ถนนอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเส้น เขาเรียกอะไร เส้นหลักอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ สวัสดีครับ